เด็กหญิงวัย 8 ขวบค่ะ ถูกสุนัขพิตบุลเนี่ยเข้าไปในบ้านแล้วก็ลากลงมาจากเตียง แล้วก็ขย้ำจนโอ้โหได้รับบาดเจ็บเย็บไปหลายเข็มมากนะคะ แต่เจ้าของสุนัขบอกว่าพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่าง เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ นี่คือกล้องวงจรปิดที่บันทึกเสียงตอนที่สุนัขพันธุ์พิตบุลหลุดเข้าไปกัดน้องไข่มุกเด็กหญิงวัย 8 ขวบนะคะ เสียงที่ได้ยินก็คือเสียงร้องของเด็กค่ะ รวมถึงเสียงร้องของญาติที่เห็นเหตุการณ์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอปากเกร็ดนนทบุรีทุ่มครึ่งเมื่อวานนะคะ ตอนประมาณสักทุ่ม 31ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเจ้าของสุนัขอะค่ะเขาก็เหมือนวิ่งเข้ามาช่วย ทุ่ม 38 ก็จะเป็นจังหวะที่รถกู้ภัยช่วยเหลือน้องไข่มุกนำส่งโรงพยาบาล น้องอาการหนักนะคุณผู้ชม คือแผลที่ศีรษะเนี่ยค่ะ คือเป็นแผลฉีกขาด คือตั้งแต่ศีรษะไปจนถึงท้ายทอยอะค่ะ ยาวเลยนะคะ แล้วก็ลึกประมาณสักเกือบ2 เซน ลึกไปเห็นกะโหลกอะค่ะ กกหูด้านขวาก็เป็นแผลแขนซ้ายก็ถลอก สุนัขตัวต้นเหตุก็คือเจ้าโซล่าอายุ 7 ปีพันธุ์พิตบุลเพศผู้สีน้ำตาล นี่ที่ถูกขังอยู่นะคะ เจ้าโซล่าเองก็มีแผลที่หัวมันแตก คือจังหวะที่นี่เห็นไหมคะ ตอนที่มันกัดเด็กอะ
อืม
ญาติเด็กก็พยายามจะช่วยอะ
มัน
ให้มันปล่อยอะไรอย่างเงี้ยเอาครกตีหัวเลยค่ะ
อา
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของน้องไข่มุกค่ะ คุณแม่ปริยาอายุ 34 นะคะ คุณแม่พาทีมข่าวไปดูในห้องที่เป็นจุดเกิดเหตุ แล้วก็ให้ดู ผ้าห่มที่เปื้อนเลือด แบบนี้ค่ะ เราขออนุญาตทำเป็นภาพขาวดำนี่คือเลือดทั้งนั้นเลย คุณแม่บอกว่าอาการของลูกสาวพ้นขีดอันตรายแล้ว น้องตอบโต้ได้ก็คือพยักหน้าตอบโต้กับคุณแม่ แต่คุณผู้ชมคะ แผลน้องอะค่ะ ที่ศีรษะอะที่ยาวมาถึงท้ายทอยอะ เย็บไปทั้งหมด 55 เข็ม
อื้อฮือ
ส่วนที่หูที่มีรอยฉีกขาดอันนี้ยังไม่ได้เย็บ คือที่หูเนี่ยสำคัญนะคะ คือคุณหมอบอกแบบนี้ค่ะ ไม่รู้น้องจะกลับมาได้ยินเหมือนเดิมหรือเปล่า
อ้าว
เดี๋ยวรอคุณหมอยืนยันอีกทีนึงอะค่ะ
แม่สงสารแบบ ทำอะไรไม่ได้อ่ะ
อืม อืมแล้วตอนนี้ได้พูดคุยกับเจ้าของหมาเขาบ้างยังครับแม่
ได้คุยแล้วค่ะ
เขา
ก็แบบ
พูดยังไงบ้าง
เขาก็ถ้าจะไปแจ้งความก็บอกหนูลงบันทึกประจำวันก็บอกหนูอะไรอย่างนี้
อืม เบื้องต้นเขาพูดไหมว่าจะชดใช้เยียวยาอะไรบ้างไหม
เขาพูดอยู่ว่าจะชดใช้แต่ว่า
อืม
ยังไม่คุยรายละเอียดเพราะว่า
รายละเอียดนะ
ต้องดูอาการน้องด้วย
อืม
ทีมข่าวก็เลยลองไปดูกรงที่ขังเจ้าโซล่าค่ะ เจ้าโซล่า ยังอยู่ในกรงแบบนี้ เจ้าของก็รักษาให้เบื้องต้น เจ้าของเจ้าโซล่าบอกแบบนี้นะคะครอบครัวเธอเลี้ยงเจ้าโซล่ามาตั้งแต่มันยังเด็กๆจนตอนนี้7 ปีมันไม่เคยกัดใครเลยไม่เคยทำร้ายใครเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ปกติเจ้าโซล่าจะอยู่ในกรงก็จะปล่อยออกมาเดินนอกกรงช่วงเย็นๆแต่ตอนออกมาเดินเนี่ยก็จะเดินในบริเวณที่มีรั้วรอบขอบชิดไม่ได้ปล่อยให้ไปเดินเพ่นพ่านที่ไหนเจ้าของบอกว่าทุกครั้งที่ปล่อยโซล่าออกมาล็อกประตูนะคะ มีสลักล็อกมีโซ่คล้อง แต่หลังเกิดเหตุเนี่ยเหมือนกับว่าสลักถูกยกออกไป
คิดว่าเป็นหมา
เนื่องจากว่าเพื่อนบ้านเข้าไปต่อน้ำและเพื่อนบ้านปิดไม่เรียบร้อยนี่แหละเจ้าโซล่ามันเลยหลุด
มันมีตัวคล้องอีกครอบอีกตัวหนึ่ง
ตรงเนี้ยค่ะ เจ้าของเลยบอกว่าก็นี่ไงไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้จะปล่อยออกไปเลยเพื่อนบ้านเข้ามาแล้วเนี่ยปิดประตูไม่สนิทล็อกเลิกอะไรไม่ดี อยากจะขอโทษครอบครัวของน้องไข่มุกด้วย
มันผมมองว่านะ ปกติอยู่แต่วันตอนที่มันเกิดเหตุคือผมปล่อยไงพี่
อยู่ อืม
ผมปล่อยออกมาข้างนอกแต่ข้างนอกมันจะเป็นรั้วอยู่เงี้ย
อ๋อให้เขาเดิน
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นช่วงปกติที่ปล่อยจะช่วง
ช่วงเย็นประเด็นที่เขามาเปิดเขาไม่ได้ตั้งใจเขาไม่ได้แบบว่า เปิดให้มันออกคือเขามาเอาน้ำ
เขาเหมือนว่าไม่รู้ว่าหนูปล่อยหมา
ต่อน้ำซึ่งเราก็ยืนยันจะรับผิดชอบ
ก็ช่วยเหลื
ก็ช่วยเต็มที่ที่เรา
อเต็มที่เท่าที่ช่วยได้พี่เพราะผมก็ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรเงี้ยครับแต่ก็
ช่วยได้นั่นแหละพี่
อืม
จะช่วยไม่ใช่ว่าไม่ช่วย
คุณผู้ชมคะระหว่างที่ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับเจ้าของสุนัขนะคะก็คือเจ้าของเจ้าโซล่าเนี่ยนะคะคนที่เปิดประตูรั้วค่ะนายอุทัยอายุ48พยายามจะเอาไม้เคาะบ้าน ให้เสียงดังนะคะเหมือนกับว่าเรียกให้เราไปคุยด้วยหรือเปล่าไม่รู้
อืม
คือแบบให้ฟังเขาหน่อยเขาก็พยายามจะเคาะเคาะเคาะให้เสียงดังทีมข่าวเลยไปคุยกับนายอุทัยนายอุทัยบอกว่า คือเมื่อคืนน่ะ เข้าไปในบ้านเพื่อต่อน้ำมาใช้ เรียกเจ้าของบ้านแล้วไม่มีใครได้ยินก็เลยเปิดประตูเข้าไปเลยต่อน้ำยอมรับว่าลืมล็อกประตูจริง
ทุกครั้งนี่เรียกเขาใช่ไหม
อืม
ๆคือปิดเอาไว้เฉยๆค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมคะ
อืม
อ๋อเราก็เลย
ไม่ได้ล็อกประตูเขาก็ยอมรับเองยอมรับผิด
ตอนที่เปิดแล้ว
ตอนแรกก็เห็นเจ้าโซล่าเดินเล่นปกติจนได้ยินเสียงคนร้องโวยวายถึงรู้ว่าเอ้า เจ้าโซล่ามันหลุดไปกัดเด็ก
ตอนเราเปิดแล้วเราปิดได้ไหมได้ปิดไหม
ก็ได้ปิดนะ
แต่ปิดล็อกไม่แน่นหรือว่าไง
ไอ้มันก็แน่นเพียงแต่ว่าผมเอาเสร็จใช่ไหมที่มาเสร็จ
อืม
ผมก็เห็นหมามันก็เดินไปเดินมาอย่างเงี้ยผมเลยเดินไปเอาไฟฉาย
อืม อืม
กลับมาผมก็เรียกเขาอีกหน่อยหนึ่ง
อืม อืม
ก็ไม่เห็นหมาทีนี้ผมก็ปิดผมก็เดินเข้าห้องแค่นั้น
อ๋อแต่ตอนนั้นหมามาเดินออกมาข้างนอกแล้ว
ครับมันก็เดินเล่นอะไรแบบคล้ายๆแบบรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมเราก็เลยไม่ได้ไล่เข้ากรง ใช่ไหม
ครับ
ส่วนเพื่อนบ้านที่เข้าไปช่วยนะคะก็บอกว่าเห็นสุนัขวิ่งเข้าไปที่ประตูหน้าบ้านแล้วกระโดดขึ้นเตียงน้องไข่มุกเลยค่ะ
แล้วเราเปิดแล้วเรา
คือน้องไข่มุกกำลังนั่งกินขนมอยู่ค่ะคุณผู้ชมตอนนั้นทุกคนพยายามจะช่วยน้องคว้าครกมาตีหัวเจ้าโซล่าตีมันหลายครั้ง จนสุดท้ายเจ้าของสุนัขอะค่ะต้องมาช่วยนะคะ ต้องเอาเชือกรัดคอเจ้าโซล่าแล้วก็ลากเจ้าโซล่าออกไปเอาครกตีเจ้าโซล่ามันไม่หยุดนะ มันไม่ยอมหยุดนะคะ ทีนี้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนนทบุรีก็ลงพื้นที่ไปอะค่ะแนะนำให้ทางเจ้าของผ่าตัดเอาเขี้ยวออกเพื่อลดความเสี่ยง ที่แหมจะทำให้ไปหลุดไปบ้านนั้นบ้านนี้ไปกัดคนอื่นอะไรแบบนี้ ก็หรือว่าจะยังไงดีให้ชาวบ้านเขาลอง ลงมติกันดูไหมจะเอายังไงกับสุนัขพันธุ์ดุๆแบบนี้ชาวบ้านจะยอมให้เลี้ยงต่อไหมหรือเจ้าของจะต้องย้ายสุนัขออกไปที่อื่นให้ชาวบ้านเขาเหมือนกับโหวตกันไหมอะไรแบบนี้ คือชุมชนมีเด็กเล็กๆอยู่เยอะด้วยไงคะส่วนเรื่องทางคดีตำรวจบอกว่ามันก็ยอมความกันไม่ได้เรื่องแบบนี้ก็ต้องเดี๋ยวรอดูผลจากคุณหมอก่อนนะคะแล้วก็อาจจะให้ไกล่เกลี่ยกันก่อนในเบื้องต้นดูเรื่องของค่ารักษาพยาบาลอะไรด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อค่ะ